สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิว tuner นะครับสเตอริโอ AM FM tuner นะครับ ยี่ห้อ Trio นะครับของญี่ปุ่นรุ่น KT-4005 นะครับ 4005 นะครับ เนี่ยครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นโบราณมากนะครับก็คือ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับเครื่องญี่ปุ่นก็คืออย่างที่รู้กันนะครับก็คือคลื่นต้อง90นะครับแล้วก็ไฟก็ต้อง110นะครับ สำหรับตัวนี้ได้ทำการปรับจูนเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นคลื่นบ้านเราแล้วนะครับคลื่นก็ 87.5 ถึง 107.5 108 ประมาณนั้น 107.5 นะครับ108 ไม่มีสถานีนะครับ 107.5 ประมาณนี้นะครับ สำหรับหม้อแปลงไฟเดิมเป็น110นะครับผมก็เพิ่มหม้อแปลงเข้าไปลูกหนึ่งไม่ได้เอาลูกเก่าไปพันใหม่นะครับหมายถึงว่าเพิ่มหม้อแปลงเข้าไป สำหรับ tuner ของผมทุกตัวนะครับถ้าเป็นไฟ110มาเนี่ยผมจะต้องเพิ่มหม้อแปลงให้เป็น1ลูกนะครับเพื่อที่ว่าจะสะดวกในการใช้งานไม่ต้องหาหม้อแปลงมา ซื้อหม้อแปลงมาต่อเพิ่มอีกเพราะว่าราคาหม้อแปลงก็ไม่ใช่ถูกๆครับหม้อแปลง110ก็ยังถูกก็300-400ขึ้นไปนะครับจนเป็นพันนะครับก็ราคาก็สูงอยู่นะครับก็เลย ต่อให้เพื่อสะดวกแล้วก็ป้องกัน ต่อ ผิดด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเกิด ความเสียหายกับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนข้างในนะครับถ้าสมมติว่าไฟใส่ไฟผิดนะครับของเดิมอย่างเช่น110เอา220โวลต์เข้าไปก็พังนะครับพังมากพังน้อยก็แล้วแต่ว่าเราเสียบนานแค่ไหนแล้วก็ เป็นอุปกรณ์ยี่ห้ออะไรรุ่นไหนอะไรเงี้ยนะครับก็การเสียหายเกิดพังขึ้นมาก็ไม่เท่ากันความเสียหายนะครับ ก็เลยพยายามจะ ป้องกันตรงนี้ไว้นะครับสำหรับพวก tuner มันไม่กินกระแสไฟมากนะครับก็เลยเอาหม้อแปลงลูกเล็กๆใส่ไปได้นะครับแต่ถ้าเป็น power amp ที่ใช้ไฟ110โวลต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็คงลำบากที่จะใส่ไอ้หม้อแปลง110เข้าไปนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่จะใส่เข้าไป อันนั้นก็ มี2วิธีก็คือเอาหม้อแปลงพันใหม่กับใช้หม้อแปลงด้านนอก110โวลต์เลยนะครับก็ส่วนใหญ่โดยทั่วไปเขาจะใช้หม้อแปลงผ่านหม้อแปลง110โวลต์กันนะครับอันนั้นผมหมายถึงว่าพวก amplifier 110โวลต์จากญี่ปุ่นมานะครับ ตัวนั้น แต่สำหรับตัวนี้ก็มันง่ายๆนะครับก็คือเอาหม้อแปลงลูกเล็กๆ110โวลต์นะครับ220ออก110โวลต์แล้วก็มาต่อพ่วงข้างในก็จบกันนะครับ รุ่นนี้จะบอกว่ามันซ่อมยากนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ค่อนข้างโบราณนะครับตัวนี้แต่ว่าก็เสียงดีอยู่นะครับ การปรับจูนการอะไรก็ค่อนข้างจะยากกว่ารุ่นอื่นนิดหนึ่งนะครับสำหรับ Trio รุ่นนี้นะครับแต่ก็ ผ่านมาได้นะครับ ก็สามารถทำได้ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวที่2แล้วนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ตัวแรกก็ มีคนได้ขอซื้อไปแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่งได้มา เดี๋ยว ผมก็จะทำการรีวิวให้ดูตัวนี้มันมี AM FM นะครับ แล้วก็ ใช้งานได้ทั้ง2ระบบนะครับ ทั้ง AM FM แต่ว่าผมก็จะรีวิวเฉพาะ FM นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ ให้ดูว่าการรับฟังเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับ
จังหวัดภาคตะวันออกค่ะ เพื่อจะติดตามรับฟังการดำเนินงานโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะพร้อมรับฟังแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับประชาชนและก็หน่วยงานราชการรวมถึงร่วมกิจกรรม
YouTube.
YouTube.
特别
可别 is a funny one.
Oh, this one's dope. Like you barely
บวก400ก็คือขึ้นมาจากลำลูกกา
ยังไงก็ได้ พูดอย่างนี้เรามีสมุน
ก็จะเป็นนิทานจากหนังสือชุด 50 นิทานไทยของสำนักพิมพ์ชมรมเด็ก เรื่องที่นำมาฝากกันนั้นนะคะ ก็คือเรื่องจันทโครบค่ะ
เป็นพื้นที่ที่อยู่บนเขาสูงเลย แล้วก็เป็นหุบเขาในเขตอุทยานแห่งชาติ
ไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ โอ้โหไม่ได้เจอหน้าเจอตากันตั้งหลายวันเลยนะเนี่ย สบายดีกันหรือเปล่านะ ติดต่อสื่อสารกันได้ครับทาง SMS ก็ 422
ประภาส่งเสียงเข้ามาอีก แก้วจึงหยุดคิด
ชัดเจน
สวัสดีค่ะ หญิงสิริวัฒนภาค่ะ หญิงมาที่คลื่นข่าว FM 96 เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ทุกข่าวมีความคม
จะรู้
ตอนนี้อยู่ที่123บาท81เซนต์โทษ123
ความเปลี่ยนสีกันไว้
ก็รู้สึกชื่นใจแล้วนะคะ
แล้วถ้าใครวิ่งย้อนกลับมาจากบ้านสวนส้มหรือมาจากทางทุ่งขนานนะครับวิ่งกลับมาที่บ้านแหลมเนี่ย background มันจะเป็นถนนที่เป็นดอกไม้ซ้ายขวาแล้วมี
สิ่งที่ดีงาม ซึ่งถือว่าเป็นบทบัญญัติแห่งอัลลอฮ์
ของเสียดังกล่าวเอาไว้ วิธีที่จะช่วยให้การสะสมสารพิษหรือว่าของเสียลดลงนั่นก็คือ กินให้หลากหลายจะช่วยทำให้ร่างกายมีเวลากำจัดสารเหล่านั้นออกไปจากร่างกายได้ รวมทั้งควรหลีกเลี่ยงการกิน
ทะเลเที่ยวแบบสนุกสนานมีความสุขมากๆนะล่องเรือในทะเลตะวันตกแล้วก็ในงานเลี้ยงอาหารในเรือเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าเห็น
น้องอายุ 12 เตรียมระดมสรรพกำลังดำเนินการกรอกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานบรรจุภาชนะพร้อมติดสติ๊กเกอร์และวันเดือนปีผลิตและหมดอายุซึ่งประกอบไปด้วย7กลิ่นโดยนับใส่ถุงแยกตามกลิ่นกลิ่นละ
มีคนเดี๋ยวเขาโอ้โหทำไมอย่างนี้อ่ะสองมาตรฐานเนี่ยให้
นะคะวันก่อนณเดชน์ก็เผยภาพเซลฟี่คู่กับแม่แก้วค่ะ โดยฉากหลังก็เป็นบ้านหลังใหม่ที่ใหญ่มากๆกำลังก่อสร้างอยู่พร้อมกับแคปชั่นนะคะเป็นอีโมจิรูปบ้านแล้วก็แท็กหาแม่แก้วด้วย ส่วนทางแม่แก้วเองก็โพสต์เหมือนกันค่ะ แล้วก็มีแคปชั่นด้วยนะคะว่าดีใจสุดๆ ลูกชายชวนเก็บภาพนี้น้ำพักน้ำแรงปรากฏให้ชื่นใจ
ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันเพราะว่าพออากาศร้อนมากๆเนี่ยบางทีบางคนก็อาจจะเกิดแบบ heat stroke ขึ้นมาได้ เราก็ไม่มีวันรู้จริงๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้อง
3 2
ครับ อันนี้ก็คือรีวิวภาค FM นะครับ ก็รับชมไปแล้วนะครับสำหรับ tuner นะครับ Stereo Tuner Trio นะครับ ก็คลื่น 90 ก็ตอนนี้ก็ปรับจูนเป็นคลื่นไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับปุ่มพวกนี้ก็ใช้งานได้หมดนะครับ มีปุ่ม power ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ multiplex ปุ่มฟิลเตอร์ตัวนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าข้างหลังมีต่อแยก multiplex ได้นะครับ แต่ผมไม่เคยต่อลองนะครับปุ่มนี้ อันนี้ก็เป็น muting ธรรมดา นี่ AM นะครับ แล้วก็อันนี้ FM Auto FM Stereo นะครับ อันนี้ก็เป็น Mono นะครับ ปุ่มใช้งานก็มีแค่นี้ง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ